กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอเนี่ยครับใน TikTok นะครับอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกเนี่ยครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อาคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานในบัญชี Google หรือว่า Gmail นะครับด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดหัวใจนั่นเองนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเนี่ยแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มหัวใจเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อันในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยเนี่ยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวที่สองตรงนี้นะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปนะครับโดยการกดที่แชร์ตรงนี้แล้วก็กด Copy ลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะเราผมได้คำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานี้ครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่าแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ อันในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีอีกหลายช่องทางเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ อ่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีก่อนนะครับที่จะเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูรับของขวัญกันเลยนะครับ อ่ะก็จะมีของขวัญนะครับให้เรารับฟรีเลยเนี่ยก็จะเป็นอ่ายอดวิวนะครับยอดไลค์ยอดติดตามนะครับก็คุณผู้ชมก็แค่ใส่ลิงก์ของตัวเองเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนด้านล่างตรงนี้แล้วกดรับของขวัญได้เลยนะครับก็จะรับได้นะครับทุกๆหกชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่า TikTok กันเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยอดไลค์นะครับอยู่ที่แปดสิบหกไลค์นะครับโดยผมจะลองกด refresh หน้าจอเลยนะครับดูยอดไลค์นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงสองร้อยสามไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกจากค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับสองช่องทางเลยนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็เลือกติดต่อมินตรงนี้กันได้นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ